กองทุน โอ อาร์ ที Flex นะครับหรือกองทุนเอเชียแปซิฟิกมีอะไรน่าสนใจเรามาดูกันครับ กองทุน KF-ORTFLEX นะครับก็จะเป็นกองทุนเอเชียแปซิฟิกนะครับโดยกองทุนนี้ก็จะ feed ไปยัง Master Fund ที่ชื่อว่า Allianz Oriental Income Fund นะครับโดยตัว Allianz Oriental Income Fund นะครับก็จะเป็นกองทุนผสมและกันคือเขาสามารถลงได้ทั้งหุ้นตราสารหนี้หรือว่าจะถือเงินสดก็ได้นะครับแต่ว่าจากช่วงที่ผ่านมาประมาณ ห้าถึงหก ปีย้อนหลังเนี่ยครับก็คือเขาลงทุนในหุ้นเฉลี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยถือหุ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เสมือนว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นเอเชียแปซิฟิกโดยตรงเลย ที่นี้นะครับกองทุนนี้นะครับเขาจะเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กครับเขาจะพยายามที่จะค้นหาหุ้นที่เจ้าอื่นๆเขายังไม่ค่อยลงกันแล้วก็จะมาลงทุนในหุ้นกลุ่มประเภทดังกล่าวครับ ครับก็ตัวกองทุน Allianz Oriental Income Fund นะครับก็จะมีการลงทุนในหุ้นเอเชียแปซิฟิกนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะรวมประเทศญี่ปุ่นแล้วก็รวมประเทศออสเตรเลียอยู่ด้วยนะครับกองทุนนี้ก็จะลงทุนในหุ้นประมาณ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ตัวครับโดยกองทุนนะครับก็จะเน้นไปหุ้นที่เป็นขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะครับซึ่งตัว Top Holding ที่เขาถืออยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะมีตัว Main Freight นะครับหรือเป็นหุ้นที่เรียกว่าบริหารจัดการด้านคลังสินค้านะครับแล้วก็มีการให้บริการด้านขนส่งสินค้าทั้งทางเรือแล้วก็ทางอากาศนะครับเป็นหุ้นของประเทศนิวซีแลนด์นะครับแต่ก็มีให้บริการในหลายภูมิภาคเช่นกันครับส่วนทางด้านที่หุ้นถัดไปนะครับก็จะเป็นหุ้นตัว Laser Tech นะครับเป็นหุ้นของญี่ปุ่นที่เขามีการผลิตเครื่องตรวจสอบเซมิคอนดักเตอร์นะครับตรวจสอบความถูกต้องต่างๆนะครับอีกหุ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นหุ้น Galaxy Entertainment ครับโดยก็หุ้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นหุ้นมาเก๊านะครับตัวบริษัทก็จะให้บริการทางด้านโรงแรมนะครับแล้วก็คาสิโนนะครับเป็นต้น ครับก็กองทุนนี้นะครับอย่างที่ได้เล่าไปก็คือเขาสามารถลงทุนได้ทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้นะครับทำให้เขามีความ flexible นะครับในช่วงที่เป็นตลาดขาลงดังนั้นนะครับถ้าเรามาดูวัตถุประสงค์ของตัวกองเนี่ยเขาคาดหวังที่จะสร้างผลตอบแทนให้ได้เฉลี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในระยะยาวนะครับซึ่งห้าปีที่ผ่านมานะครับเขาก็สร้างผลตอบแทนได้เฉลี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับหรือก็เทียบเท่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็มองว่ากองนี้นะครับก็จะมีความน่าสนใจที่เราจะ diversify หรือกระจายการลงทุนไปในหุ้นเอเชียแปซิฟิกที่รวมญี่ปุ่นแล้วก็ตัวออสเตรเลียนะครับ พบกับวีได้ใหม่ในรายการ Fund Idea อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ